สวัสดีครับวันนี้ พามาชม 6640 นะครับ เป็นรถเข้าใหม่ครับตามสภาพ คันนี้เป็น 640 คานนิวนะครับปี 96 ปี 96 นะครับคันหน้านิวฮอลแลนด์เดิมๆครับคันนี้สภาพเดิม เครื่องเดิมๆนะครับ กรองแห้งอะไรก็ข้างในก็เดิมๆหมดเลยครับ หม้อน้ำเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานครับหม้อน้ำ นี่ก็ ชุดคานหน้าก็สวยครับเดิมๆ ไม่แตกไม่ร้าวครับอาจจะมีหลวมตามสภาพครับต้องเก็บนิดหน่อยครับคานหน้า ยางหน้าใหม่ครับ ก็มีรั่วซึมบ้างนิดๆหน่อยๆครับตามสภาพแต่ ร่องดุมยังชิดอยู่นะครับ ถ้วยรับน้ำหนักเสื้อดุมเสื้อคานต่างๆก็ไม่สึกนะครับ ก็สึกถ้วยรับน้ำหนักข้างในธรรมดาเปลี่ยนได้ครับพวกนี้ ครับ เสื้อคานสวยครับดุมคอม้าสวยหมดเลย ฝาดุมสวยครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ นี่เป็นเครื่องสีเดิมๆนะครับยังไม่เคยทำสีครับ เป็นนิวฮอลแลนด์ครับ นิวฮอลแลนด์ครับคันนี้ รถใช้งานปกตินะครับอาจจะมี หลวมหลักๆคือคานหน้าครับ นี่เป็น InCap Engineering นะครับที่ออกมาจากบริษัทเลยนำเข้ามา ครับ สภาพเดิมๆอยู่ครับ กระทะล้อหน้าหลังสวยครับ ยาง ก็พอใช้ได้ครับยางหลัง ซีลล้อหลังไม่รั่วนะครับไม่ซึม สะโพกหูซ้ายขวาสวยครับไม่แตกฝาไฮก็ไม่แตกครับ เดิมๆนะครับ สวยงามครับคันนี้ เนื้อตัวสวยครับบางโคลนมาเพิ่งเปลี่ยนมาครับบางโคลน ประมาณนี้ครับแขนลากก็ พอใช้ได้ครับสภาพตามสภาพ แขนตั้งมีครับเดี๋ยวใส่ครับ ผานก็มีครับ มีใบมีดหน้าเป็นผานหลังครับ ประมาณนี้ครับ คันนี้ตก ราคาที่เปิดไว้นะครับตกอยู่ที่ 590,000 บาทนะครับ คุยกันได้ครับคันนี้ 590,000 บาทนะครับ สภาพสวยครับทรงเดิมครับ ถ้าชอบเดิมๆอย่างนี้ก็ จัดได้เลยครับ เอกสารเป็น ใบอินวอยนะครับคันนี้ เพราะว่าเจ้าของเก่ายังไม่ได้จดมาครับ อินวอยก็สามารถนำไปจดเล่มทะเบียนได้เลยครับ นี่ปี 96 นะครับปั๊มขาวเพิ่งเปลี่ยนมาไม่นานครับ ปั๊มขาวดีครับคันนี้ยกไวครับ ประมาณนี้ครับรูปทรง สวยงามครับตะแกรงข้างมีครับใส่ให้ ใบมีดหน้าก็ยังสภาพดีอยู่ครับอาจจะมี บางนิดหน่อยครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าลูกค้าสนใจตามสภาพเอาไปใช้งานได้เลยนะครับ เครื่องก็ถามว่าอ่อนไหมนิดนึงครับมีเอาไอบ้างแต่นิ่มดีครับไม่มี กำลังไม่มีตกนะครับเพราะว่าปั๊มแรงดีครับคันนี้ เฟืองกะลาก็ไม่หอนเท่าไหร่ครับ ถ้าไปเน้นใช้งานตามสภาพนี้ใช้ได้เลยครับเก็บคานหน้านิดหน่อยครับปรับนิดหน่อย ถ้าจะให้ดีก็เช็คพวกลูกปืนและน้ำหนักเปลี่ยนซีลใหม่ครับ ก็ไม่เท่าไหร่ครับลูกค้าที่ชอบตามสภาพ แล้วจะให้เราเช็คเพิ่มเติมก็ได้ครับคุยกันได้ครับว่าจะทำอะไรบ้าง สภาพนี้ไม่ขี้เหร่ครับสภาพเดิมอยู่ ชุดคันหน้าสวยครับเดิมๆ ไม่ช้ำนะครับ หลวมตามสภาพนะครับ เดี๋ยวจะติดเครื่องให้ดูครับ ติดง่ายนะครับไดใหญ่ สายอ่อนครับโทษที ติดง่ายครับเครื่อง นิ่มนะครับเครื่องนิ่ม เสียงนิ่มด้วยครับ ติดง่ายเลยครับ เครื่องไอก็ไม่ออกแล้วครับนานๆที่จะออกครับ ร้อนๆจริงๆครับถึงออกจางๆครับ เครื่องยังนิ่มอยู่ครับ เบิ้ลให้ดูครับควันน้อยครับ กำลังไม่ตกเลยนะครับกำลังดีเลย เบิ้ลไม่มี เสียงแผ่วนะครับเสียงติดดีครับติดมือดีครับ หม้อน้ำสวยนะครับ เครื่องนิ่มนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดที่หาตามสภาพอยู่ไม่ผิดหวังครับคันนี้ ภายนอกอาจจะดูโทรมหน่อยครับ เก็บนิดหน่อยครับเก็บนิดหน่อยไม่มากครับคันนี้ ถ้าเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมก็น่าจะตก600,000กว่าๆครับไม่ถึง700,000ครับอย่างมาก ถ้าฟิตเครื่องยนต์เปลี่ยนแหวนใหม่ด้วยก็ไม่ถึง700,000ครับ เครื่องยนต์ใหม่เช็คฟิตเครื่องยนต์ใหม่ครับ เช็คคานหน้านิดหน่อยก็ใช้ได้แล้วครับ ครับเสียงนิ่มดีครับคันนี้ เก็บไม่มากครับถ้าเราแนะนำเน้นใช้งานจริงๆก็ อย่างที่บอกครับ เครื่อง ก็ถ้าจะให้ดีก็เปลี่ยนแหวนครับฟิตเปลี่ยนแหวนใหม่ ครับตีปลอกใหม่แค่นั้นแหละครับ อย่างอื่นก็ไม่เท่าไหร่ครับ ตีปลอกเปลี่ยนแหวนใหม่ ชุดคานก็มีเปลี่ยนถ้วยรับน้ำหนักใหม่ครับข้างในบนล่างปรับแผ่นชิมใหม่นะครับ แล้วก็เก็บพวกลูกปืนข้างในกากบาทใหม่ครับพวกยอยกากบาทพวกซีลล้อต่างๆครับไม่มากครับ ก็ได้รถที่พร้อมใช้เหมือนกันครับราคานี้600,000 กว่าบาท ประมาณนี้ครับ รถสวยนะครับบอดี้สวยครับ ลงตามสภาพก่อนครับถ้าลูกค้าถูกใจก็ รายละเอียดมาคุยกันครับ ก่อนที่เราจะรื้อบิวทั้งคันนะครับ คันนี้ นำเสนอเลยครับ ท้ายสวยครับท้ายบอดี้เกียร์สวยหมดเลยครับไม่มีตำหนิเลยครับ ก็ เป็นตัวเลือกครับลูกค้าที่สอบถามลดราคาเบาๆครับไม่ถึงราคา800,000ไม่ถึง700,000กว่าครับคันนี้แนะนำเลยครับ หางมีครับตามสภาพ ครับประมาณนี้ครับ สีเดิมๆนะครับสีไม่เคยทำนะครับ โอเคครับถ้าสนใจก็ โทรสอบถามที่เบอร์ 089 นะครับ 720 0943 นะครับ เบอร์นี้เลยครับ add ไลน์มาได้เลยครับสอบถามขอดูรูปเพิ่มเติม วิดีโอคอลคุยกันได้ครับ จะซื้อจะขายรถแทรกเตอร์นะครับก็โทรมาได้เบอร์นี้เลย รุ่นไหนก็ลองเสนอมาครับ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ